สวัสดีเกมเมอร์ทุกท่านครับ ผม Basic Down Gamer วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาอัปเดตหรอกนะครับ ก็จะมาบ่นๆหน่อยครับ เรื่องความโชคดีของตัวเอง ที่ก็ไปซื้อจอ LG สี่ เค มาเมื่อวันงานคอมมาดปิด แต่ก็ดันมาดวงดีจริงๆครับ เกิดปัญหาขึ้นกับจอที่ซื้อมา สภาพก็เป็นประการราชนี้แหละครับ ก็จะมีแถบซีดๆเกิดขึ้นกับจอด้านขวามือ ถ้าท่านผู้ชมจะเห็นก็ดูดีๆนะ ตามนี้เลยครับ จึงต้องจำใจนำไปเปลี่ยนตัวใหม่ก็เสียเวลาไปอีกวันเต็มๆครับ กับการหอบหิ้วเจ้า LG สามสิบสอง นิ้วไปเปลี่ยนที่ร้าน แต่ก็ดันของหมดซะอีก ก็ต้องรออีก สี่ห้า วันของถึงจะมา จึงเป็นจุดที่ต้องเลือกอีกครั้งครับ และสุดท้ายก็ลงท้ายด้วยการยอมปล่อยเจ้า สี่ เค จากไปครับ และนำ สอง เค มันเน้นหลักที่การตัดต่อแทน และนี่ก็คือจอที่ผมได้ทำการเปลี่ยนมาครับ ก็เป็นจอที่เก่ามากพอตัวครับ แต่ก็ยังเก่าอยู่นะครับ และที่จริงผมเองก็รอมันอยู่ครับ แต่มันยังมีอีกชื่อหนึ่งครับ ชื่อรุ่นว่า LG ยี่สิบเจ็ด จี เอ็น เก้าห้าศูนย์ บี ครับ ที่จะเป็น สี่ เค หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์แท้ ตัวท็อปอีกตัวหนึ่ง ที่เหมือนจะขายอยู่ที่เมืองนอกแหละครับ แต่ก็รอแล้วรอเราก็ไม่มาสักที วันนี้จึงตัดสินใจซื้อรุ่นน้องมาใช้กับงานหลักไปก่อนครับ ส่วนเจ้า พี ห้า นั้น ก็คิดว่าคงต้องกลับไปมองหาทีวีดีๆสักตัวเสียมากกว่า แต่ในวันพรุ่งนี้ ผมเองก็จะมาเปิดกล่องลองเล่นเจ้า LG Nano ตัวนี้กับ พี ห้า ดูครับ ก็ต้องรอดูกันว่า LG Nano ตัวนี้ มันจะดันประสิทธิภาพของเจ้า พี ห้า ได้ดีแค่ไหน พรุ่งนี้ก็พบกันครับ ส่วนวันนี้ก็คงไม่มีอะไรละครับ ก็มาบ่นแต่เพียงเท่านี้แหละครับ ไว้พบกันในวันพรุ่งนี้ครับ หากไม่มีอะไรผิดพลาดอีก วันนี้ก็ลากันแต่เพียงเท่านี้แหละครับ ไว้พบกันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ